สวัสดีครับ พบกับผม MaNekoHobby กับเกม Resident Evil ภาคที่ 5 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 7 แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเล่นในโหมดโปรคือโหมดที่ยากที่สุดนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็จะล่องเรือนะครับ ฉากนี้เนี่ยให้เอา sniper มาด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเค ลุยเลยกันแล้วกันนะ ขอข้ามครับผม พวกมันก็จะแว้นเรือมาครับ ฉากนี้อุ้ยโดนเชว่ามึงโดนเลยวะเมื่อกี้ โอเค sniper สองครับฉากนี้ พวกมันแว้นเรือนะฮะ จากคราวที่แล้วมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ฮะเราก็เห็นข้างหน้าใช่ไหม ส่องก่อนเลยถังน้ำมันยิง โจมตีก่อนได้เปรียบครับโอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรตุมตามตุมตามวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ จำไม่ได้ว่ามันมีระเบิดแบบนี้เหรอ โอเค sniper ส่องจู่โจมระยะใกล้ พวกใกล้ๆก็ระวังนะฮะมีอยู่เยอะนะ นี่ฮะเห็นถังน้ำมันยิง ถังน้ำมัน เอ้ยไม่โดนโอเค โอเค เฮ้ยตรงนี้มีเหรียญครับฉากนี้มีเอ้ยไม่โดนโอเคช่างมัน โอเค ลุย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 ลงเรือลุยครับอันนี้ผมเปลี่ยนมาเอาอาก้ามาเล่นบ้างนะเฮ้ย แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงครับสู้ปืนพกไม่ได้ เน้นเอาสนุกครับ เฮ้ยช่วย เชื่อว่าเติมเลือด เติมเลือดเติมเลือด นี่ โอเค เดี๋ยวขากลับก็จะเจออีกรอบหนึ่งนะ โอเค มุมปืนไม่ค่อยดีแฮะ ปกติผมชอบใช้ปืนพกเป็นปืนหลัก โอเคเราต้องมาเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ แล้วก็แต่เพิ่งนะเมื่อกี้มันมีเหรียญใช่ไหมเราก็สามารถยิงจากตรงนี้ได้ครับ นี่ฮะ ใช้ sniper ซูมไป โอเคได้ฮะฉากนี้มีอันเดียว เปิดดิ เชื่อว่ามึงงกของอีกแล้ว โอเคกลับครับ ตอนที่เรากลับไปก็จะเจอพวกมันมา อุ้ย แม่งเอ้ยโดนระเบิด จะใกล้ตัวแม่งโอเค โอเคเคลียร์ นะปืนกลถ้าเรายิงศัตรูแล้วไม่โดนก็ระวังเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความแม่นลดลงนะฮะ โอเคลุยต่อเว้ย ไปพี่จอร์จ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน ว้าวเกือบ โอเค สอยก่อนได้เปรียบ นี่ไง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโดน เอ้ย get down get down เฮ้ยเกือบลืมเลยว่าตรงนี้มันมีนี่เอ้ยเดี๋ยวโดนแล้ว โอเคโอเคยิงถังระเบิดข้างบน โอเค ข้างหน้า เพียบเลย อุ้ย เติมสิโอ้โหมึงเหลือแค่นั้น โอเค ตรงนี้มีปืนนะฮะเนี่ยมีกล่องปืนเป็นปืนอะไรวะจำไม่ได้ละ โอ้ อุ้ยโดนอะไรอีกอะ เอาเชื่อว่าเอ้ยไอ้นั่นหมดแล้ว เอ้ยใช้ยังไงวะ โอเคตื่นเต้นไปฮะจำปุ่มไม่ได้ โอ้ยโอ้โหธนูแม่งเยอะว่ะต้องระวังเชื่อว่ารีบๆเก็บเลยมึง อุ้ย เติมเร็ว เก็บโอเคธนูเยอะครับตรงนี้อันตราย โอ้ย โอเค มันมีป้อมปืนด้วยมันมีป้อมปืนอย่างนี้เดี๋ยว ขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์ไอ้พวกธนูก่อน โอเค ทำตรงไหนอีก เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนใจเย็นขอกูจัดการนี้ก่อน หมดแล้วมั้ง โอเคระวังฮะ sniper ระเบิดไม่ถึงเรา โอเค รอ มีปืนกล2ตัวครับแล้วก็ธนูเยอะเลย โอเค ใจเย็น รอมันเปลี่ยนจังหวะ reload โอเคอีกตัวหนึ่ง ยังมีตัวปล่อยระเบิดอยู่ปาระเบิดอยู่นี่ฮะอันตรายนะพวกนี้ โอเคเคลียร์ ข้างหน้าน่าจะมี herb ให้เราเก็บอีกชิ้นหนึ่ง มีปะวะ เหมือนจะมีตัวกระโดด เฮ้ยเราไม่ต้องขึ้นอ๋อนี่ไง herb เชื่อว่ามาเก็บ herb ก่อนเร็ว เดี๋ยว โอเค มึงมาเก็บเซ่ เคลียร์พื้นที่ ยิงไปเลยมีไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้เก็บ
Roger.
แล้วก็ใช้เลย โอเค น่าจะหมดแล้วมั้งเสียงพวกศัตรูน่าจะหมดละ โอเคเราต้องลงข้างล่างครับ สวิตช์มันอยู่ข้างล่าง อะ
Okay.
มึงอยู่นี่นะ
Roger.
เดี๋ยวกูไป ทางนู้น
Get the lever over there!
เออกูรู้แล้ว เอากด ผิด
Get the lever over there!
มึงก็รีบกดซะแล้วเดี๋ยวศัตรูอีกชุดหนึ่งมันจะน่าจะตามมา ไปกลับเรือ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  มาปะวะไม่มาเหรอ นั่นไงมา ไอ้พวกนก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายกลับเรือเลยเดียวกลับเรือกลับเรือกลับเรือ โอเคกลับเรือกลับเรือ ไปเว้ยเอ้าเหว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 อยู่ไหน โอเค โอเคโอเคโอเค เฮ้ยไอ้พวกระเบิด เฮ้ยระเบิดเฮ้ยเกือบปืนยิงไม่แม่นเลยผม โอเคเคลียร์เชวามึงอะไรของมึงเนี่ยงกของอีก ผ่านแล้วมั้ง โอเคผ่านแล้วครับ เลือดก็หมด โอเคครับเริ่มมาที่ด้านหลังก่อนครับเก็บสเปรย์
Okay.
แล้วก็ตรงนี้มีแกนเด็ดให้เราใช้ครับ เล็งหัวมันแต่ว่า reload ช้านะฮะไม่เหมาะกับในโหมดความยากระดับนี้ โอเค แล้วก็อันนี้มันจะ โผล่หนวดมาครับ ถอยออกมา อย่าไปอยู่ใกล้มากครับแล้วก็อันนี้ผมใช้แมกนัมแล้วนะฮะ แมกนัม ยิงมันยิงมันให้มัน ตายเอ้ยไม่ได้ให้ตายยิงให้หนวดมันหายไป โอเค นี่ฮะ ใช้แมกนัมไปเลย ก็เอาปืนที่คิดว่าถนัดอะยิงไปเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะมันจะโผล่หัวออกมา
Something that undergoes such a rapid transformation must have a weakness.
เล็งไปที่หัวเล็งไปที่หัว เฮ้ยระวังระวัง ไม่โดนไม่โดนโอ้โธ่แล้วก็ยิงหัวมันนี่ยิงหัวมันยิงหัวมัน โอ้เกือบเมื่อกี้เติมเลือดนิดนึง มึงจะไปไหนเล่า
I owe you one.
โอเคไปไหนละข้างหลัง ไม่โดนแล้วก็เล็งหัว ปืนแมกนัมแบบลูกโม่อันนี้เนี่ยไฟเลทมันจะไวครับ คือก็โอเคอยู่อะยิงรัวได้อะนะฮะ โอเคมันน่าจะไปท้ายเรือแล้ว โอเค เตรียมตัว
There's a little weasel!
เนี่ยยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย เอาเอซิดมายิงหน่อย สนุกสนุก เดี๋ยวมันจะโผล่หัวขึ้นมา อย่างเงี้ยแล้วเราก็เล็งมันยิงตรงนี้ โอเครอดูจังหวะต่อไปครับ น่าจะโผล่อะไรโผล่อ๋อนึกว่าโผล่หนวด เฮ้ยมีหนวดด้วยอันจัดการหนวดก่อน อุ้ยเกือบ เฮ้ยมันแดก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 โอ้ยอยู่มุมนี้ไม่ทันมัน รอมันขึ้นมาอีกที รอมัน เนี่ยถ้ามี RPG ก็อัด RPG ไปเลยฮะ โอเค เรียบร้อยโอ้ หลายรอบเหมือนกันครับเพราะว่าเชวามันเติมเลือดให้เราไม่ทันฮะตายบาเลยอะผมอะเดี๋ยวดูว่าตายไปกี่รอบ โอเคไอตัวอัปลักษณ์ ข้ามเลยนะ ตายไป6 ครั้ง โอ้เชวามันเติมเลือดให้เราไม่ทันนะคือมันไปอยู่ไกลอะแล้วมันวิ่งมาเติมให้เราไม่ทันอะ เหนื่อยไปเลยโอเค ก็ขอตัดจบไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับสวัสดีครับ เอาโดนอีกแล้วเหรอ โอ้ย เติมดิเชวา อุ้ย เติมเติมเติมเลยดิ